MT อัปเดตประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ตอนนี้ Management Trainee จี ดี พี ของ E-commerce ส้ม ส่ง Self Test กลับมาแล้วทุกคนซึ่งข้อสอบของตัว E-commerce ส้มจะมีทั้งหมด สี่ ชุด ชุดละ สิบ ข้อประกอบไปด้วย หนึ่ง คือข้อสอบ Numerical เจออยู่แล้วในทุกโครงการค่ะ เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์ กราฟตารางรูปภาพ stat อันที่ สอง ค่ะจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า verbal reasoning จะเป็นนะคะ statement มาให้เราและให้เราตอบคำถามนะคะหนึ่งบทความก็จะตอบให้ให้เราตอบ สองถึงสาม ข้อจะเป็นแบบนั้น ในขณะที่ สาม logical test เป็นแบบรูปภาพยังคงมีอยู่และสุดท้ายเป็นแบบที่เรียกว่า integrated ซึ่งอันนี้แหละที่มันยากที่สุดในการสอบ online assessment ของทุกที่นะ มีเฉพาะของ e-commerce ส้มที่ให้สอบสิ่งที่เรียกว่า integrated ใครจะไปพี่ลักแนะนำให้ฝึกจากแบบฝึก self test หนึ่งร้อย ข้อก่อน และถ้าใครจะ all in แนะนำให้เรียนเป็นแบบสอนสดเท่านั้นนะ โดยจะเรียนกัน สอง ชั่วโมงค่ะ ในขณะที่นะคะข้อสอบของตัว e-commerce ส้มเนี่ยเวลาทำเขาจะให้อัดกล้องวิดีโอด้วยนะ หมายความว่าจะให้เราอยู่ในเฟรมของกล้องวิดีโอตอนที่ทำข้อสอบตลอดเวลามันจะไม่เหมือน เอช เอส แอล ที่เราทำอะไรอยู่ก็ทำได้ หรือจะเหมือนข้อสอบอื่นๆ Pulsify ก็ไม่มีการจับ มีแค่ของ e-commerce ส้มที่มีการจับวิดีโอขณะสอบทุกคน เพราะฉะนั้นใครจะไปเตรียมให้ดีนี่คือของ e-commerce ส้ม ในขณะที่ TokTok เองค่ะ โครงการ Management Trainee ของ TokTok รอบแรกค่ะ เขาจะคัดเรซูเม่และเลือกที่จะทำ เอช อาร์ interview ก่อน สามสิบ นาทีคุณจะได้คัดกับเขาก่อน เพราะฉะนั้นพี่ลักบอกว่าใครจะไปโครงการเหล่านี้ แนะนำให้เริ่ม all in ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่า ยู เอ็ม ซี เอง หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง Open House ก็จะส่งข้อสอบ Online Assessment บวก Video Interview เข้ามา ส่วนในส่วนของ TokTok และ E-commerce ส้มกำลังจะ process สิ่งเหล่านี้ที่จริงนะ พี่ลักแนะนำว่าใครจะ all in คุณจะต้องปักหมุดโครงการให้ชัด แล้วเอาตัวมาอยู่ในโอกาสแล้ว ใครปรึกษาโครงการ Management Trainee อื่นได้ปรึกษาได้ฟรีค่ะที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา